สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับบทเรียนออนไลน์นะคะ กับดิฉันนางสาวเย็นตนาบาตตาสาว ในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง รหัสวิชาสอเสือคอควาย 31002 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องที่1นะคะ ศาสนาต่างๆในโลกค่ะ หัวข้อแรกนะคะ ความหมายคุณค่าและประโยชน์ของศาสนานะคะ ศาสนาคือคำสอนที่ศาสดานำมาเผยแผ่สั่งสอน แจกแจงแสดงให้มนุษย์เว้นจากความชั่ว กระทำแต่ความดี ซึ่งมนุษย์ยึดถือปฏิบัติตามคำสอนนั้นด้วยความเลื่อมใสและศรัทธาคำสอน คุณค่าของศาสนานะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสามัคคีของหมู่คณะ และในหมู่มนุษยชาติ เป็นเครื่องดับความเร่าร้อนใจนะคะ ทำให้สงบร่มเย็นค่ะ ประโยชน์ของศาสนา ศาสนามีประโยชน์มากมายหลายประการ กล่าวก็คือศาสนาเป็นแหล่งกำเนิดจริยธรรม ศาสนาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ศาสนาทำให้ผู้นับถือปกครองตนเองได้ ศาสนาช่วยให้สังคมดีขึ้น ศาสนาช่วยควบคุมสังคมดีขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องศาสนาแต่ละศาสนากันนะคะ ศาสนาแรกก็คือเป็นศาสนาพุทธนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ ประวัติและหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธนะคะ เป็นศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา มีพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง และตรัสสอนไว้เป็นหลักคำสอนสำคัญ มีพระสงฆ์สาวกผู้ตัดสินใจออกบวชเพื่อศึกษาปฏิบัติตนตามคำสั่งสอน ธรรมวินัยของพระบรมศาสดา เพื่อบรรลุสู่จุดหมายคือพระนิพพานและสร้างสังฆะเป็นชุมชนเพื่อสืบทอดคำสอนของบรมศาสดา รวมเรียกว่าพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันคือพระโคตมะพุทธเจ้า มีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทรงเริ่มออกเผยแผ่คำสอนในชมพูทวีป ตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่หลังปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงสั่งสอนได้ถูกรวบรวมเป็นหมวดหมู่ การสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกจนมีการรวบรวมขึ้นเป็นพระไตรปิฎก หลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ 1 โอวาท 3 ได้แก่การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดี การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ 2 ไตรสิกขา ข้อปฏิบัติที่ต้องศึกษา 3 ประการคือ ศีล สมาธิ และปัญญา 3 พระรัตนตรัย ดวงแก้วอันประเสริฐ 3 ประการได้แก่ พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้เองและสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักความจริงที่นำมาเป็นหลักความประพฤติ พระสงฆ์คือหมู่สาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ประวัติและคำสอนของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเอกเทวนิยม และศาสนาอับราฮับ บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม ซึ่งสาวกถือว่าเป็นพระวจนะคำต่อคำของพระเป็นเจ้า และสำหรับสาวกส่วนใหญ่เป็นคำสอนและตัวอย่างเชิงบรรทัดฐานของมูฮัมหมัด เป็นศาสดานบีองค์สุดท้ายของพระเป็นเจ้า สาวกของศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม หลักคำสอนสำคัญของศาสนาอิสลาม ศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์ ศรัทธาต่อเทวทูต ศรัทธาต่อพระคัมภีร์ทั้งหลาย ศรัทธาต่อศาสนาทูต ศรัทธาในวันพิพากษาโลก ศรัทธาในกฎสภาวะของพระอัลเลาะห์ หลักปฏิบัติ 5 ประการนะคะ ก็คือ 1. การปฏิญาณตน หลักปฏิบัติ 5 ประการ 1. การปฏิญาณตน เป็นการประกาศยอมรับความ ศรัทธาและความบริสุทธิ์ใจว่าพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น 2. การละหมาด เป็นการนมัสการพระเจ้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ 3. การบริจาคซะกาต เป็นการบริจาคทรัพย์หรือให้ทานแก่คนที่เหมาะสมตามที่ศาสนากำหนด 4. การถือศีลอด เป็นการละเว้นจากการบริโภคอาหารเครื่องดื่มและการมีเพศสัมพันธ์ 5. การประกอบพิธีฮัจญ์ ประวัติศาสดาและคำสอนของศาสนาคริสต์ คริสตชนเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเป็นเจ้า และเป็นพระเจ้าผู้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และเป็นพระผู้ไถ่ด้วยเหตุนี้ คริสตชนจึงมักจะเรียกพระเยซูว่าพระคริสต์หรือพระเมสสิยา ศาสนาคริสต์ปัจจุบันแบ่งเป็น3นิกายใหญ่ คือ โรมันคาทอลิก อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ และโปรเตสแตนต์ คำสอนของพระเยซู 1. การไถ่มนุษย์ออกจากบาป 2. ความเสียสละของพระเจ้า 3. มนุษย์ได้รับการปลดปล่อยให้มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า 4. พระเจ้าทรงประทานพระบุตรมาชั่วคราวเพื่อสอนศีลธรรมให้มนุษย์ ประวัติศาสนาพราหมณ์ฮินดูและคำสอน ศาสนาฮินดูหรือในเอกสารภาษาไทยนิยมใช้คำว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาหนึ่งในกลุ่มศาสนาอินเดีย และเป็นธรรมะหรือแนวทางการใช้ชีวิตของผู้คน ที่เป็นที่นับถืออย่างแพร่หลายในอนุทวีปอินเดีย และบางส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะบนเกาะบาหลี เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ศาสนิกชนและนักวิชาการบางกลุ่มเรียกศาสนาฮินดูว่าเป็นสนาตนธรรม หรือหนทางนิรันดร์ชั่วประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา นับถือพระเจ้าหลายพระองค์ เทพเจ้าที่สำคัญได้แก่พระพรหมเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาล พระพรหมเป็นผู้คุ้มครองโลก พระศิวะเป็นผู้ทำลายโลกและสร้างโลกขึ้นใหม่ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็จะมีทั้งหมด 11 ข้อนะคะ ตัวนี้ก็คือข้อ 1 ทฤติได้แก่ความพอใจความกล้า ความมั่นคง ข้อ 2 กัสมาได้แก่ความอดทน ความอดกลั้น มีความเพียรพยายาม และมีความเมตตากรุณา ธรรมะได้แก่ความข่มใจของตนเองด้วยเมตตาและมีสติอยู่เสมอ อัตเตยะได้แก่การไม่ลักขโมย ไม่กระทำการโจรกรรม เซาจะได้แก่การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายและจิตใจ อินทรีนิคลหะได้แก่การหมั่นตรวจสอบอินทรีย์10ประการ ทีได้แก่ ปัญญาสติ มติความคิดความมั่นคงยืนนาน 8 วิทยาได้แก่ความรู้ทางปรัชญา 9 สัตยาได้แก่ความจริง คือการแสดงความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน 10 อโกทะได้แก่ความไม่โกรธ คือการเอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธ 11 หลักอาสรม 4 หลักอาสรม 4 หมายถึงขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น จนบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต ประวัติศาสดาของศาสนาซิกและคำสอน ศาสนาซิกหรือศาสนาซิกเป็นศาสดาสำคัญหนึ่งของโลก โดยคำว่าซิกมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าแนวทางหรือแบบแผน ศาสนาซิกเป็นศาสนาอินเดียที่มีต้นกำเนิดในแคว้นปัญจาบ ทางตอนเหนือของอนุทวีปอินเดีย ในราวคริสตศตวรรษที่ 15 โดยครุศาสดาพระองค์แรก ครุนานัก และถูกนิยามว่าเป็นทั้งศาสนาเอกเทวนิยม และพหุเทวนิยม ศาสนาซิกเป็นศาสนาแบบเอกเทวนิยม เนื่องจากหลักความเชื่อของศาสนาซิก คือศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว คือ วาครุ ชาวซิกทุกคนต้องทำพิธีพาหุต คือพิธีล้างบาป เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะรับเอากะ คือสิ่งที่เริ่มต้นด้วยอักษรกอไก่ 5 ประการดังต่อไปนี้ 1. เกศ การไว้ผมยาวโดยไม่ตัดเลย 2. กังคา หวีขนาดเล็ก 3. กะฉา กางเกงขาสั้น 4. กะลา กำไลมือทำด้วยเหล็ก 5. กิลปาน ดาบ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาซิก หลักคำสอนของศาสนาซิกจะสอนให้รู้จักพยายามเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การที่คนเราจะพบความสุขที่แท้จริงได้มีอยู่ 5 ประการก็คือ 1. กรรม คือการกระทำ 2. ปัญญา คือความรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจริง 3. มหาปิติ คือความอิ่มใจทำให้อิ่มเอิบอยู่ในทางธรรม 4. พละ คือกำลังจิตทำให้แน่วแน่มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่เกรงกลัว 5. สัจจะ คือความเคารพอย่างจริงใจต่อพระเจ้า หลักธรรมในแต่ละศาสนาที่ส่งผลให้อยู่ร่วมกัน หลักธรรมในแต่ละศาสนาที่ส่งผลให้อยู่ร่วมกับศาสนาอื่นได้อย่างมีความสุข 1. ศาสนาพุทธมีหลักสำคัญคือการมุ่งเน้นให้ไม่เบียดเบียน ไม่จองเวรซึ่งกันและกัน และพรหมวิหาร 4 คือเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา 2. ศาสนาอิสลามมี 3 ประการคือ เป็นอุดมการณ์ที่สอนมนุษย์ให้ศรัทธาในอัลเลาะห์ เป็นธรรมนูญสำหรับมนุษย์ เป็นจริยธรรมอันสูงส่งเพื่อการครองตนอย่างมีเกียรติ 3. ศาสนาคริสต์ นอกจากบัญญัติ 10 ประการคือ จงอย่าฆ่าคน จงอย่าล่วงประเวณีในคู่ครองของผู้อื่น จงอย่าลักขโมย จงอย่าพูดเท็จ จงอย่ามักได้ในทรัพย์ของเขา 4. ศาสนาพราหมณ์ฮินดูสอนให้มีความมั่นคง มีความเพียร ความพอใจในสิ่งที่ตนมี ความอดทนอดกลั้น มีเมตตากรุณา ข่มใจไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ ไม่ลักขโมย ไม่โจรกรรม ทำตนให้สะอาดทั้งกายและใจค่ะ ค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ ในวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้า จะเป็นหัวข้ออะไรโปรดติดตามกันด้วยนะคะ